อุ้ย
ดำน้ำดำ ของรวมกันได้
Khao Khian Story นะคะ วันนี้พาปู่มาเที่ยววัดนะคะก็
แต่มีคนขายเท่านั้น
วันนี้มีประมาณ4วัดนะคะ ที่จะพาไป เอ้ย
ข้างๆ
สามวัด แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะ ที่จะพาปู่ไปนะคะก็
นะขี้ผึ้ง คือขี้ผึ้งครับว่า
รอดูกันนะคะ ว่ามีที่ไหนบ้าง แต่เราเคยไปมาแล้ว ปู่เคยมาครั้งแรก เราพาปู่มาครั้งแรกนะคะทุกคน รอดูกันว่ามีที่ไหนบ้าง คือสวยทุกที่ เนี่ยทุกคนที่แรกคือยังสวยเลยเห็นไหม
เก้า
ตามปู่ไปก่อน
นู่น
อืม
ไหนนู้นล่างนู้น
วัดสวยไหมพ่อ
อืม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 
ล่างนู้น
เอามาสะดุดหน่อย
อ่ะ
ตันหัง ตันหังกรพระเจ้าพระเมธังกรพระเจ้า
หันทั้งหมดเลยเนี่ย
28 องค์
อืม
สวยไหมพ่อ แม่แต่ละองค์สีไม่เหมือนกันด้วย
อ๋อ
ถ่ายไปเรื่อยๆเขามีฝึกคน
อืม
ข้างบนสวยกว่านี้
ถ่ายเรื่อยมากไม่ได้
เขาจะเป็นลูกแก้วที่หนูบอก
แบตหมด หมาว่าชื่อเขาสร้างแต่ละองค์ละองค์เนี่ยนะ
คือชื่อแต่ละองค์ละองค์คือแต่ข้างล่างคือคนที่สร้างถวายครับ
เออองค์ เออคนที่สร้างถวายอะลูก
แต่ข้างบนคือชื่อพระเจ้าแต่ละองค์ละองค์ละองค์ครับ
เออโอ้โหสวยเนี่ย
สวยเหมือนเดิมเลยเนาะแม่
พระพุทธเจ้าจริงๆก็มีห้าองค์
ใช่
<laughs> แม่ก็สวยเหมือนเดิมใช่ไหม
มากี่ทีใช่แล้ว
อืม
<laughs>
มากี่ทีก็ใช่
คือสร้างหมา
ใช่
เหลืองอร่ำอย่างกับทองคำเลยอ่ะ
ใช่ใช่ สีอะไรข้าว
อ่าได้เยี่ยมได้เออได้
ไอ้กอ
หินเสา
ไอ้กอเสาพระบกเสาไอ้นกเสา ไอ้ข้าวอังคารหนูอาทิตย์
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้เบลก็เสา แม่แม่
แม่จบไปบอกไอ้แม่ดงก็สาว
แม่ดงก็เสาลูก
ไม่ลงมาเสา
สวยไหมพ่อ
อืมสวยที่ลูกสวยโอ้
<laughs> มีอีก2ชั้นไอพ่อตอนนั้นมี4ชั้นใช่ไหม
นี่
เนาะ
ดูดิเลขอะไรวะ
โอ้ย
มีในนี้ด้วย
เอาข้าวดูเลข
ลองดูดิมีเลขอะไรวะ มันอยู่ในข้าวได้ไงวะ
ไม่มีเลขหรือมันเป็นเลข
ที่เกี่ยวกับพระเจ้าจะขึ้นมาช่วย
อื
ได้ไหม
แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็จะไปอยู่ในกลางทะเลคืออยู่องค์เดียว
มลองเรียก เออ
เป็นเจ้าแห่งโชคลาภเหมือนกับพระศิวลีอะ
อืมอืมอืมเจ้าโชคลาภ
แต่มีฤทธิ์พวกยักษ์พวกอะไรกลัว
อืม
อุ้ยแต่หน้าเด็กมากเลยอะ
เนี่ยพระอุปคุต ชอบสันโดษไม่ชอบสุงสิงกับใคร
อืมอยู่องค์เดียว
อยู่องค์เดียว
เออ
ปิดลูกสารก่อนก็ได้แล้วแต่เรา มันไล่ไปก็ได้ตรงไหนก็ได้เหมือนกันแหละ
อ๋อ
บาท ค่าจ้างอ่ะเนี่ยแปะไม่ค่อยติด
อ่าไม่ค่อยติดไม่เป็นไรลูกแปะแล้วก็แล้วกัน
ในวันอาทิตย์ วันสืบโหราชาตาสะเดาะเคราะห์ ป่าไปบานี้นะครับ ถ้าไผ่เอาผ้าเอาครัวของลูกหลานมา ก็เอามาได้เอาเสื้อมา แต่ก็มา
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดร่องขุ่นกันนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวไปวัดร่องขุ่นกันครับ คราวที่แล้วมาแล้วคือข้าไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าตอนนั้นคนมันเยอะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะหรือเปล่าแต่ก็จะถ่ายให้ดูนะคะเท่าที่ถ่ายได้นะจ๊ะ โอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้วัดร่องเสือเต้นนะคะ ตอนนี้เขาสร้างด้านหลังเสร็จแล้วนะ ทุกคนเห็นข้างหลังไหม เขาสร้างเสร็จแล้วตอนที่เข้ามาตอนแรกมันยังมีการสร้างบูรณะอยู่
ยังไงถ่ายนี่ถ่ายลงไปนี่สวย
เห็นแม่ แม่ตัวเล็กนิดเดียว
ทางม้าลาย ขาวดำ
อืม
<laughs>
อ่า
สวยไหมพ่อ
โมเดล
สวยไหมพ่อ สวยไหม
อืม
ฮะ
เด็กเป็นจานโต
อุ้ย
เห็นไหมวะ
เสียงเสือเสียงเสือ
อ่า
เจ้าอาวาสค่ะทุกคน
เนี่ยพระพุทธรูปสมัยเก่า
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยฮะ
พระพุทธรูปสมัยเก่ามากเลย
เฮ้ยสวยอ่ะ มีลายด้วย
จับไม้ไม่รู้จับไม่ได้เลย
สองรุ่น
อืม อืม
เนี่ยรูปทรงหน้าเห็นไหม
เก่า เนี่ยหน้าเขาจะเขียวๆอ่ะ
แม่รูปทรงหน้าเหมือนองค์นู้นก็ได้องค์พระปฐมองค์ที่วัดแรกเราแบบวัดห้วยไขขาว
องค์เก่า เออใช่ เอ้ยอันนี้มันมีหน้าผากด้วยคืออะไร
อันนี้คิ้วต่อมา
อ๋อ
ที่ระฆัง
เนี่ยเขาพระเก่าแล้วมีเขียวๆอ่ะ
นี่เป็นสมัยก่อนเป็นสนิม
อืมเขาขัดออกอุ้ยนี่ก็สวยน่ารักจังเลย
ตรงนี้น่าสวย
ในนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ จะเป็นข้างหลังของวัดล่องเสือเต้นนะคะทุกคน
ขาวเพราะยังขาวไม่ทำกระเบื้อง
อันนี้ก็จะมีแต่พระทั้งนั้นเลยทุกคนพระแบบพระโบราณ
ไอ้ที่เขาแต่ทำไมจะเซรามิกเหรอ เนี่ย
ข้างหลังจะเป็นพระโบราณทั้งนั้นเลย
นี่อะไร ฟังสายยากพวก
นี่ทุกคนเห็นไหม
ฝั่งนู้นนั่นภาษาอาจารย์
พระโบราณทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นพ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ พ่อเนี่ย
บาทน้ำมนต์เนี่ยก็อันเนี้ยก็เนี่ย ใช่ครับด้วยนะ
ไม่รู้อ่ะเรียกขันหูตรงไม่บอก
โอ้ยถือไอ้นั่นไม่ไพ่
อืม
หนังที่มันไอ้นั่นอะจะขโมยตาผีอะ
รุ่นไหนสมัยไหนก็ไม่รู้เนี่ย
มันมีสามหัว
มีฝาด้วยมีที่คิ้วด้วย
โอ้โห
เป็นของโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เขาเห็นเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เขาตกใจเนี่ยนึกว่าคนนั่งอยู่ ทุกคนเราตกใจอีกแล้ว
เนี่ยวันไหนเนี่ยใช้ดินเดียววันนั้น
ไอ้เตาเรียกตาไก่นะหมาหัวไก่ยึกยักยึกยักรุ่นลุงใหญ่ เอากว้างที่ไม่ไหน
ยัง นะคะทุกคนเราอยู่ที่ใช่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไร่เชิญตะวันนะคะ กลับมาที่เดิมอีกแล้วที่เราเคยมา เขาก็คือพาปู่มานะคะ ก็คือปู่เพิ่งมาครั้งแรก ก่อนหน้านี้เข้าไปวัดล่องขุนกับวัดล่องเสือเต้นนะคะ ก็คือวัดล่องขุนอ่ะเข้าไม่ได้ถ่ายมาน้อยมากเพราะว่าวันเนี้ยคนเยอะมาก มันเป็นช่วงแบบช่วงเที่ยวพอดีอ่ะช่วงวันอาทิตย์นะคะ <laughs> ไม่เหมือนโกนหัวมาเลย
ก่อน
แล้วก็ วัดร่องเสือเต้นนะคะ ก็คือมีคนเยอะเหมือนกัน ข้าวก็เลยถ่ายน้อย ก็เลยแบบถ่ายแค่บางจุดนะคะ ที่มันคนน้อย นะคะ ข้าวพยายามถ่ายให้มันแบบ ไม่ติดคนมากนะคะเหรอ
หน้าเหมือนหมาจิ้งจอกอ่ะ
เอ้ย
ไซบีเรียนเหรอเนี่ย
ใช่ไอ้สองตัวนั้นมันไม่อยู่แล้วนี่ไปไหนแล้วไม่รู้อะ
โหที่นอนมันแน่เลยเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ไซบีเรียนกับไอ้โกลเด้นตอนนั้นจำได้ไหมพ่อ
ร้อนแล้วลงน้ำลูก
เล่นของพระอาจารย์
ไอ้ต้นเรียกพ่อแน่เลยเนี่ย
ร้อนแล้วลง
มันมีลูกเหมือนลูกไก่อะวะ
ใช่ไหมใบก็เหมือนเห็นไหมลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดำน้ำดำน้ำดำน้ำ เดี๋ยวมันสลัดเอาพี่ก้าว
เฮ้ย กินเหม็นนะเนี่ย
เดี๋ยวมันสลัดเอา
เดี๋ยวพอออกแล้วมันสลัดใช่ไหมชัดเลย
บ๊ายบาย
อืม
แต่ก็เขียนว่าเกิดนะแต่เราเขียนว่ามา ใช่เด็กก็หันหน้าไปมั้ง ขี่มาเซลฟี่
สวยไหมครับ อันนี้ก็สวย
เรากลับมาเป็นครั้งที่สองนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้เขา
เนี่ยไอ้ไม่ใช่เพราะไอ้นี่เหมือนอะไรนะ
เขารู้สึกว่ามันมีจัดนิทรรศการพวกแบบ เขาจัดนิทรรศการอะไรนะชื่ออะไรนะ
เออบินเล่
เหมือน
ฟีนาเล่
บินอะไรบินอะไรไม่รู้
บินาเล่อะยังไง
แต่ทางโน้นนะพ่อมันลิ้นจี่
ชื่ออะไรแม่
บินหรือบินเล่ไม่รู้
ทางโน้นนะไหน
ไม่รู้ทุกคนสักอย่างนั่นแหละ
เราเลย
ตอนนี้เขามีจัด
โน่นน่ะต้นนั้นนะ
นี่ไงคนละ
นะคะ
พ่อใช่ต้นนั้น
ตัวนะเนี่ย
มีทั้งวัดร่องเสือเต้นวัดร่องขุ่นแล้วก็ที่เนี่ย
ลิ้นจี่
ศูนย์วิปัสสนา
คนละ
ไร่เชิญตะวันนะคะของ
นี้จะร้อนไหมเดินไปป่ะ
ร้อน
ไปดูงานในนั้นป่ะ
ท่านวอนะครับ
ตอนนี้เราเดินไปไหนวะที่เราเดิน
รู้สึกมะม่วงไหม คนมีกระตังอ่ะใช่ซื้อทิ้งตรงนั้นบอกว่าดีก็นึกว่าช่วยเขาไม่ให้เขาป่ามันใช่ ปีก็ย่อยหมดแล้วลูก
ไปได้แต่นี่อะไร
อันนี้เป็นเบาะสมาธินะเบาะนั่งสมาธิจำนวนอยู่3ชิ้นค่ะเป็นป่าไม้นะคะเนี่ยที่เป็นฟิล์มกล้องขาวดำนะชิ้นที่2และก็ชิ้นที่3ค่ะ นี่ชิ้นที่3เป็นป่าไม้ทั้งนั้นเลยจะเป็นฟิล์มขาวดำนะคะเบาะนี้เป็นเบาะผ้าใบที่เป็นที่นั่งสมาธิค่ะค่ะและทีนี้ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเขาก็สามารถมองภาพผ่าน แสงเขาเรียกว่ามุมกระทบกระจกตรงนี้ค่ะคุณพ่อมาดูตรงนี้คุณพ่อเห็นตรงนี้ไหมคะ เห็นไหมคะ
อ่าครับ
ตรงนี้เป็นป่าไม้
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่า มองอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งเขาเรียกว่า สะท้อนกระจกเงา
อืม
ค่ะจุดที่หนึ่งจุดที่สองตรงนี้ค่ะ จุดที่สองจุดที่สาม อันนี้คือ งานศิลปะร่วมสมัยที่เขาได้มาแสดง ที่หอศิลป์และจะมีผู้นำ
ตอนนี้ทุกคนเรามาที่วัดอนาลโยนะคะ วัดของจังหวัดพะเยา อยู่ที่จังหวัดพะเยา ดอกจริงดอกปลอมนี่ อุ้ยไผ่ดอกจริงด้วย นี่ ดอกจริง ไม่รู้ กล้วยไม้ แต่กล้องเรานะฮะ <laughs> สวยไหมวัดอนาลโย
ตรงแดงๆตรง
อ่า
อ๋อถาม
สวยมากๆ
อืม
ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับ โรงแรมไปนอนกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็กลับบ้านกันแล้ว
ไม่นั่นแล้ว รอยคุยนอนมั้งเนี่ย
ถ้าถึงบ้านเดี๋ยวเราจะ
ใช่สิ
ถ้าถึงบ้านหรือแบบ
ดูที่เป็นปลักอยู่เนี่ย
เราแวะตรงไหนเดี๋ยวเราก็อัดคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เราดูกันนะ ฮ่าฮ่า เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านกันนะคะ
ดี
แล้วก็ถ้าเราแวะที่ไหนเดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดูกันนะคะ
ตอนเช้ามันเย็นใช่ไหม
ไปทุกคน
เดือนสี่เดือนห้าเช้ามันเย็น
เราเจอกัน นี่เราอยู่ที่ไหนคะพ่อ
เลย ฮะ
อยู่ที่ไหน
ลำปาง โคโค่
อยู่ไหน
นู่นแรด
โคโค่ไอ้แรกสองตัววะเนี่ย
แดงเขาไหว้คู่
ของฝากโคโค่
ตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางกันแล้วฮะทุกคน
ไม่เอาไม่เอาเอา
หนูเอา
ไปไม่ใช่
ที่โคโค่นี่นะคะทุกคนก็ ถ้าเสียงดังก็ขอโทษนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดถนนเลยเนาะ ก็อันนี้จะมีฟาร์มจะมีนกยูงแล้วก็มีแกะแพะนะคะ เขาเรียกแกะหรือแพะสักอย่างนี่แหละขนฟูๆอ่ะน่าจะแกะไหม แล้วก็มีไก่นะทุกคนที่ข้าวเห็นนะ ตอนนี้เขาเอาไปรวมฟาร์มทางด้านซ้ายมือหมดแล้วนะคะ ตอนแรกมันจะอยู่หลังกาแฟหลังร้านกาแฟนะ รถเสียงดังมาก ตอนนี้เขาจะมีฟาร์มเฉพาะของแกะนะคะ แล้วก็ของนกยูงนะ นกยูงคือสวยมากเลยนะคะที่นี่ อันนี้จะเป็นที่ เขาเรียกอะไรนะที่ซื้อของฝากนะคะ ก่อนถึง ที่มันเคยมีป้ายจะมีอีกฟาร์มหนึ่งนะคะ อยู่ข้างหน้า อันนี้มันจะอยู่ก่อนถึงนะ ถ้าขากลับนะคะ ก็คือ ชื่อฟาร์มชื่อโคโค่ ถ้าเลยไปหน่อยก็จะเป็นอะไรฟาร์มฮักหรือเปล่า อันนั้นข้าวไม่เคยเข้านะคะข้าวเข้าแต่ตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นแบบว่าคนมันชอบเยอะเข้าเลยไม่ได้ไปเข้านะคะ นี่ก็น่าจะไม่ไปแวะที่ไหนแล้วนะคะ ก็น่าจะไปอีกทีก็น่าจะที่กำแพงเลยนะ ได้แล้วเหรอ เขาอัดคลิปอยู่
ต้องนั่งถ่ายทีก็คือ
ถ่ายไหม แกะให้หน่อย
เพราะว่าไม่ต้องกดข้อมูลเขา
กินน้ำดีกว่า
ไม่ใช่หรอก มีงาน
เพราะฉะนั้นต้องกลับช่วงวันหยุดยาวเลยมั้ง3 วัน
วันไหน
พฤษภา
ใช่ใช่เห็นแม่บอกพี่ไผ่จะได้ไม่ต้องลา
อืม
ต้องตกใจนะแม่ไม่ได้เอาฟันปลอมมา
<laughs>
ไม่ได้มาจากไหนครับเพราะว่า บ้านตรงนี้หรือเปล่าไม่ได้มาจากนู่น
ไม่เอามาจากเชียงใหม่
โอ้โห
มาถึงบ้านแล้ว เอ้าแม่ลืมเอาฟันปลอมมาบอกอ้าว
แล้วเคี้ยวข้าวยัง
ไม่ไงฟันเป็นฟันหน้าด้วยนะ
อ๋
ฟันคาวอะมี
อ
อ๋อ
ไหน กลัวอะไร
นี่คุยมาเกือบจะหมดแล้วมั้งเช้ากลางวันเย็นนี่คือมันเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
ข้าวจะขอมาแก้หน่อยนะคะทุกคนที่เขาพูดไปก็คือที่เขาพูดไปบินาเล่ฟินาเล่เนี่ยไม่ใช่ค่ะทุกคนก็คือชื่อจริงๆน้องคือ เบนาเล่ค่ะ แล้วเข้าขึ้นทั้งชื่อไทยแล้วก็อังกฤษให้นะคะ ก็อ่านว่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชื่อกิจกรรมเต็มๆนะคะ ก็คือแบบว่าที่โชว์ศิลปะนะคะ ก็คือชื่อ Thailand Biennale นะคะ เชียงราย 2023 นะคะ และสถานที่จัดต่างๆนะคะข้าวจะอ่านให้ฟังทุกสถานที่เลยนะคะ จะมีสถานที่หลักแล้วก็พื้นที่จัดกิจกรรมนะคะข้าวจะบอกแค่สถานที่นะคะว่ามีจัดที่ไหนส่วนไหนของเชียงรายบ้างนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดก็ขอโทษนะคะทุกคนก็คือใส่รีเทนเนอร์แล้วมันพูดไม่ชัด สถานที่แรกก็จะมี โกดังยาสูบสำนักงานยาสูบเชียงรายนะคะ มี 5 ศิลปินนะคะ จะมี 5 ผลงานอยู่ที่สถานที่นี้นะคะ 2นะคะจะเป็นบ้านสวนสมพงษ์นะคะ จะมี 1 ศิลปินนะคะที่อยู่นี่นะคะ แล้วก็3ค่ะก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะคะ จะมีอยู่ 4 ศิลปินนะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มน้ำโขงนะคะ จะมีอยู่ 3 ศิลปินนะคะ ก็คืออยู่ที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะตำบลท่าสุดนะคะ แล้วก็ 5 นะคะ วัดร่องขุ่นที่ไปง่ายที่สุดและคือใกล้ที่สุดที่เข้าไปนะคะ อันนี้เข้าไปมาแล้ว จะมีอยู่ 2 ศิลปินนะคะ แล้วก็ 6 ก็คือศาลาจังหวัดเชียงรายนะคะ หลังเก่านะคะ จะมี 1 ศิลปินนะคะ ก็ 7 นะคะ ก็คือศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันที่เข้าไปนะคะ เข้าไปไม่ครบทุกที่นะคะ ไปอยู่แค่ประมาณ2-3 ที่นะคะ ดูจากในคลิปนะ มีอยู่ 5 ศิลปินนะคะ แล้วก็ 8 นะคะที่ห้องสมุดรถไฟเชียงรายนะคะ จะมี 1 ศิลปินนะคะที่เขาเขียนรายละเอียดก็คือตรงข้ามโรงเรียนองค์กรการบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ 9 จะเป็นหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายนะคะ ศิลปินที่เยอะมากทุกคนรู้เห็นไหม รายชื่อนะคะ เยอะมาก จะมีของไทยและของต่างประเทศค่ะ ก็คือเขารวมศิลปินมาจัดที่เชียงรายนะคะ ก็คือ รวมทั่วโลกไหม อันนี้ข้าวก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือเขามาจัดที่เชียงรายนะคะ ปีนี้เชียงรายเป็นเจ้าภาพนะคะ สถานที่ 10นะคะก็คือ อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงนะคะ มีหลายศิลปินเหมือนกันนะคะ อันนี้ศิลปินเยอะ ต่อไปจะเป็นที่เชียงแสนนะคะ 1นะคะ ช้างแวร์เฮาส์โกดังห้วยเกียง จัตวาอ่างเกียงไหม มีหลายศิลปินเหมือนกันนะคะ อันนี้ข้อ2นะคะจะเป็น โบราณสถานนะคะ หมายเลข16นะคะ ในเมือง เขาวงเล็บอะในเมืองนะคะ แล้วก็3นะคะ พิพิธภัณฑ์ สถาน แห่งชาติเชียงแสน เดี๋ยวข้าวจะใส่ลิงก์สำหรับใส่ลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ เผื่อใครแบบว่า อยากรู้ว่ามีอะไรแบบว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปอ่านกันได้ลิงก์นี้เลยนะ 4นะคะจะเป็นบ้าน โรงเรียนบ้านแม่มะนะคะ 1ศิลปินนะคะ แล้วก็5นะคะจะเป็นวัดป่าสักนะคะ จะมี2ศิลปินนะคะ ก็6นะคะสีดอนมูลอาร์ตสเปซนะคะ อันนี้มีอยู่1ศิลปินนะคะ คนไทยแน่นอน นามสกุลยาว 7นะคะ และเป็นศูนย์ดิจิทัลนะคะ ชุมชนตำบลเวียงเชียงแสนนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยทุกคน แล้วก็จะมีพื้นที่จัดกิจกรรมพิเศษด้วยนะคะ พื้นที่กิจกรรมพิเศษนะคะ ก็จะมีมโนรมนะคะ บ้านล่องเสือเต้นนะคะ แล้วก็จะมีสิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะ ที่เขาจัดนะคะ ถ้าเข้าจำไม่ผิดนะคะที่เข้าไปเขาบอกว่าจะมีบริการรถตู้ด้วยนะคะ พาเราไปแบบทุกที่เลยนะ น่าจะฟรีไหมถ้าจำไม่ผิดค่ะ จากที่เข้าฟังมานะคะ จาก พิธีกรที่ไล่เชิญตะวันค่ะ ที่เขาบอกว่าเขาจะมีรถตู้พาเราไปทุกที่เลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้นะคะ เหมือนจะฟรีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นแหละ ก็รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ หรือเข้าใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะสำหรับใครที่แบบอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ประมาณนี้เลยอ๋ออธิบายซะนานเลย
แหมถ้ามีฝาแก่ก็ดีที่ได้ขอ พระคุณเจ้าไปขอ